สวัสดีค่ะพี่น้อง ข้าพเจ้าชื่อวรนันท์ ข้าพเจ้าอยากจะเป็นเป็นพยาน เกี่ยวกับเรื่องการถวาย ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ย ข้าพเจ้าเป็นคนที่ ทำบัญชีรายรับรายจ่าย แล้วก็ เวลาที่ ทุกเดือนที่ทำบัญชีเสร็จเนี่ย ข้าพเจ้าจะเครียด เพราะว่ารายรับกับรายจ่ายมันไม่สมดุล รายจ่ายมากกว่ารายรับ และตลอดเวลาข้าพเจ้าไม่เคย รู้ถึงเรื่องการที่ว่า จะต้องมีใจที่จะแบ่งปัน ให้กับ เด็กกำพร้า ช่วยเหลือคนยากไร้หรือว่าหญิงม่ายหรือว่าพันธกิจของพระเจ้า ข้าพเจ้ามุ่งแต่ รายรับรายจ่ายของครอบครัวเท่านั้น ดังนั้นแต่ละเดือนเนี่ยข้าพเจ้าจะเครียดมาก สำหรับรายจ่าย ซึ่งมันก็ไม่เคยที่จะสมดุลกับรายรับเลย แต่เมื่อพระเจ้าสอนให้ข้าพเจ้ารู้ว่า น้ำพระทัยของพระเจ้าคือการแบ่งปัน แล้วข้าพเจ้าก็เริ่มที่จะแบ่งปัน ออกไปด้วยความเชื่อ แต่ก่อนอื่น เรื่องสิบลดเนี่ยข้าพเจ้าสัตย์ซื่อทุกเดือน ข้าพเจ้าไม่เคยขาด ก่อนอื่นพระเจ้าต้องการหัวใจแห่งความสัตย์ซื่อก่อน และเมื่อเราสัตย์ซื่อพระเจ้าก็อยากให้เราเติบโต ตามน้ำพระทัยของพระเจ้า และเมื่อพระเจ้าสอนให้ข้าพเจ้าที่จะเรียนรู้จักในการแบ่งปัน ข้าพเจ้าก็เริ่มแบ่งปันออกมาด้วยความเชื่อ ทั้งที่ข้าพเจ้ารายจ่ายในแต่ละเดือนไม่เคยพอใช้ ติดลบตลอด จนกระทั่งเมื่อ ข้าพเจ้าเรียนรู้จักที่จะมีความเชื่อ แล้วก็สัตย์ซื่อแล้วก็วางใจ ในการที่จะแบ่งปันออกไป และทุกเดือน ทุกปีเนี่ยข้าพเจ้าจะมาสรุป รายรับของข้าพเจ้ากับรายจ่าย รายจ่ายกับมากกว่ารายรับ และรายจ่ายที่ออกไปเนี่ย มาจากไหน มันเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ เพราะข้าพเจ้ารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทวีคูณ พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เพิ่มพูน และเมื่อข้าพเจ้าถวายออกไปด้วยความเชื่อ นะพระเจ้าก็ทรงดูแลครอบครัวของเรา เมื่อคุณดูแล การงานของพระเจ้า พระเจ้าก็จะดูแลชีวิตของคุณ ข้าพเจ้าเริ่มในทุกๆเดือน ในการแบ่งปัน ให้กับเด็กกำพร้าหญิงม่ายคนยากไร้พันธกิจของพระเจ้าแล้วก็ดูแลผู้รับใช้ของพระของพระองค์ โดยการทรงนำในทุกๆปีที่พระเจ้าจะจัดเตรียม ให้ข้าพเจ้านำสิบลดของตัวเองเนี่ย ไปเป็นพระพรให้กับคริสตจักรไหน ข้าพเจ้าทำอย่างนี้มา โดยทุกวันนี้ ข้าพเจ้าก็อัศจรรย์ใจว่า สิ่งที่ข้าพเจ้าทำออกไปแบ่งปันออกไป มันเป็นเงินที่มากมาย แต่ไม่รู้เงินนั้นมาจากไหน ซึ่งมันเป็นเงินที่มากกว่ารายรับของข้าพเจ้า นี่เป็นเรื่องที่อัศจรรย์ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อต่อพระสัญญา และเป็นพระเจ้าที่ทวีคูณ เป็นพระเจ้าที่ อวยพระพรเราอย่างยัดสันแน่นพูนล้น ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้า เอ่อ ข้าพเจ้าก็อยากจะหนุนใจพี่น้อง ที่จะท้าทาย ความเชื่อ ในการทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า เมื่อเราดูแลในการงานของพระเจ้า พระเจ้าก็จะดูแลชีวิตของเราค่ะ ก็ขอพระเจ้าทรงได้รับเกียรติในคำพยานนี้ ขอพระเกียรตินั้นจบเป็นของพระเจ้า แต่ผู้เดียวค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ